สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ หลังหวยออก หลังหวยออก 9 วัน มาเจอกันมาดูว่าสูตรไหนมันเข้าเนาะ วันนี้แอดมาลงสูตร 1 สูตร 2 ให้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุ้ยสูตร 1 เข้า หวยออก 24 หวยออก 246 เนาะกับ 91 ใครถูก แอดถูก 91 สูตร 1 เข้าไหม เข้าที่ 4 สูตร 1 สูตร 1 เข้าไหม เข้าที่ 46 64 เอาเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเนาะ เข้า 29 งวด และสูตร 2 เข้าไหมคะ สูตร 2 ก็เลข 9 เข้าที่ โอ้โห 64 เหมือนกัน ตัวกลับ โอเค ก็เท่ากับ 31 งวด โอเค มาสูตร 3 สูตร 3 สูตร 3 เข้าไหม เข้าที่ 91 เนาะ เอาละ นี่ 19 ที่แอดวงไว้เห็นไหม เข้าตัวกลับเนาะ ก็ถือว่าเข้าอยู่ ก็เท่ากับ 14 งวด โอเค ก็มาสูตร 5 เข้าที่เลข 6 มาด้วยกัน 64 แล้วก็เลขเข้าที่ 9 แล้วก็สูตร 6 เข้าที่ 9 เข้าที่ 4 เลขวิ่ง แล้วก็สูตร 7 เข้าที่ 1 เลขวิ่ง แล้วก็สูตรสุดท้ายเข้าที่มาด้วยกัน 91 91 19 แล้วก็แอดจับให้ก็เข้าตัวกลับนี่ จับให้จับคู่ให้เข้าตัวนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จับให้ก็เข้าที่ 64 เข้าตัวกลับเหมือนกันอยู่สุดท้ายเนาะ ใครอาจจะมองไม่เห็น โอเค แล้วก็เลขกำลังวันก็มาด้วยกัน 6 เห็นไหม เข้าทุกงวดเลยมาด้วยกัน แล้วก็สรุปก็เข้าที่เลข 4 เลข 1 เลขวิ่ง โอเคมา เรามาปล่อยต่อ กระดาษอยู่ไหน ปล่อยต่อดีกว่า โอเคหวยออกวันพุธเนาะ โอเคทางนี้ดีกว่า หวยออกวันที่16 7 68 สูตร 1 สูตร 1เข้าเท่าไหร่ เข้า 3 เข้าสูตร 1 เข้า29งวด นะขอดูก่อน หวยเยอะมากทุกคนทำไว้ เยอะมาก สูตร 1เข้า29งวด มีเลขอะไรมั่ง มาตามต่อติดกันเลย48 41 44 47 40 58 51 54 57 50งวดนี้อาจจะมา9กับ8นะคะ คิดว่าเพราะมัน8น่าจะเด่น8 68 61 64 67 60 แล้วก็ 88 81 84 87 80 แล้วก็ 08 01 04 07 00 อ้าว 00 ก็มีเว้ย แล้วก็มาสูตร 2 สูตร 2 เข้า 31 งวด สูตร 2 เข้า 31 งวด จำวันที่ 16/7/68 2 3 6 7 9 3 5 8 0 3 23 25 28 20 23 ตัวเก่า ตัวเก่าก็ดี มันจะได้ตัดออกเหลือ 20 ชุด 25 ชุด เลข 8 นะคะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ลายมือบ่งาม งามบ่เป็นหยังหรอกเนาะ ลายมือคนขี้คร้านนี่ ลายมือ <laughs> บ่ได้เน้นความสวย <laughs> เน้นถูก <laughs> 63 65 68 60 63 73 75 78 70 แล้วก็ 93 95 9 กับ 8 เด้อพี่น้องเอ้ย 98 90 93 นี่ละ เลข 9 นี่ละ ก็เลข 8 นี่ละ 8 นาทีแล้ว สูตร 1 สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 แล้วก็มาสูตร 3 นี่ ดูมันชนตัวใด ชน 8 เนาะ นี่ 8 ชน 8 แล้วก็ชน 6 7 0 เอาละ เลขมา 0 บ่ งวดนี้ สิมา 0 นะ ให้เลขวิ่งนี่ 9 กับ 8 กับ 0 นี่ล่ะ เอ้า คิดว่านะ งวดเมื่อกี้ก็ถืกอยู่ พอได้ค่าน้ำ พอได้ค่าน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย ถืก 91 สูตร 3 เอาเลขกำลังวันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวสูตร 3 ไปต่องวดหน้า เลขกำลังวัน เลขกำลังวันงวดที่แล้วเข้าเด้อนี่ มันมานำกัน มางวดนี้หวยออกวันพุธ หวยออกวันพุธมีอะไรมั่ง มี 248 ตัวใหญ่ๆ เลย 248 แล้วก็อิหยัง 248 แล้วก็ 17 17 นี่ละ มา 8 แท้พี่น้อง 8 บ่ หวยวันพุธนี่ วันพุธเข้าทุกงวดนะ เข้าทุกงวด บางทีมันก็มาด้วยกัน บางทีมันก็มาด้วยกัน บางทีมันก็มาแค่ตัวเดียวนะคะ เหมือนงวดที่แล้วมันมาด้วยกันเนาะ 46 แต่มันเข้าตลอด ถ้าชอบหลัก 8 ก็นี่จะมีหลัก 8 อยู่ 28 ซื้อกลับด้วยนะ 68 78 38 98 ก็ไม่เยอะนะ ก็โอเคอยู่ อุ้ย ก็เยอะอยู่เด้อนี่ ปีข้างบนอีก 88 ปี 88 81 84 คุ้มบ่ 87 กับตัวเก่า โอเค เดี๋ยวงวดหน้าแอดจะมาปล่อยสูตร 3 ต่อเนาะ สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 โอเค ตามนี้เข้าทุกงวด เห็นบ่ 8 สูตรเข้าทุกสูตร เลขบ่เข้าวิ่งก็มาคู่ละ อ่ะ แอดฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ถ้าครบ 5,000 ผู้ติดตามจะแจก 2,000 เด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่นี่ เอาเลขกำลังวันนี่เข้าซุงวด เข้าไปเลยนี่ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC โชคดีทุกคนนะคะ สาธุ สาธุ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันเด้อ